ลูกค้า Honda ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ คันนี้ก็เข้ามาพร้อมอาการรถสะดุดเดินเบาไม่ได้นะครับ โดยลูกค้าบอกว่าจอดรถทิ้งไว้นานเกือบ สอง ปี พอจะเอามาขับอีกทีก็เป็นสภาพนี้เลยนะครับผม ก็เลยนำรถเข้ามาให้ทางร้านทำการตรวจเช็คให้ ซึ่งพอทางร้านลองรื้อดูเนี่ยก็พบว่ารถคันนี้โดนหนูกัดสายไฟมาทั้งคันเลยนะครับ ทางร้านลองเช็คโค้ดดูก็พบว่าโค้ดเครื่องขึ้นยาวเป็นหางว่าวเลย พร้อมทางรถก็น่าจะไม่ได้ทำการ service มาเลยนะครับผม เนื่องจากหัวเทียนกรองอากาศและเรือนลิ้นเร่งอยู่ในสภาพที่สกปรกเป็นอย่างมากเลยนะครับ ทางร้านก็เลยเสนอลูกค้าทำการ service ชุดใหญ่ เช็คระยะปรับตั้งวาล์วเปลี่ยนถ่ายของเหลวทั้งคัน เปลี่ยนกรองอากาศหัวเทียน ล้างเรือนลิ้นเร่ง เปลี่ยนซีลโช้คและทำการล้างอ่างน้ำมันเครื่องในรอบนี้ไปด้วยเลยนะครับ พร้อมทั้งจะทำการแก้สายไฟในจุดต่างๆ ที่หนูกัดไปให้ด้วยทุกจุดเลยนะ เพื่อที่จะทำให้รถกลับมาอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากที่สุด ซึ่งพอหลังจากที่ทางร้านได้ทำการวัดระยะห่างของวาล์วดูเนี่ย ก็พบว่ารถคันนี้วาล์วห่างเกือบทุกตัวเลยนะครับ ทางร้านเลยจำเป็นต้องทำการเปลี่ยนชิมวาล์วไปให้ใหม่ด้วย โดยทางร้านจะมีชิมสต็อกตรงรุ่นไว้ทุกเกือบทุกเบอร์เลยนะครับผม รับรองได้ว่าไม่มีการฝนชิมอย่างแน่นอน และนอกจากนี้เนี่ยทางร้านก็จะทำการล้างทำความสะอาดชิ้นส่วนต่างๆของฝาครอบวาล์วและระบบบำบัดให้ใหม่หมดทุกชิ้นเลยนะครับ เรียกได้ว่าเริ่มนับหนึ่งใหม่ในรอบนี้ไปได้เลย และในส่วนของอ่างน้ำมันเครื่องเนี่ยทางร้านแกะออกมาดูก็ไม่พบเศษอะไรเลยนะครับ อาจจะมีคราบกาวปะเก็นติดอยู่ตามฝักบัวบ้าง ทางร้านก็เลยทำการเบิกฝักบัวเปลี่ยนไปให้ใหม่ด้วยเลยนะครับผม ก็สำหรับใครที่อยากจะนำรถเข้ามา service แบบนี้บ้าง ก็สามารถทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ หรือว่าจะ walk in เข้ามาที่หน้าร้านเลยก็ได้นะ หน้าร้านมีสาขาเดียวตั้งอยู่ที่กรุงเทพเขตหนองจอกนะครับทุกคน